มาเสียโดยที่ความโง่ เขาเบาปัญญา มันน่าไม่น่าจะเกิดขึ้น สำหรับคนในยุคปัจจุบัน แต่มันมาเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันของคน มันน่า ไม่รู้จะใช้คำพูดอะไรที่เหมาะสมกับคนในยุคปัจจุบัน ในเรื่องการศึกษาทางประวัติศาสตร์ทางภูมิศาสตร์ทางโบราณคดี อย่างศึก อินโดจีน แล้วภายหลังมาเราก็มาปักปันด้วย อาศัย สัญญาโตกิโอ ฝรั่งเศส ไปขอให้ เกิดสัญญาโตกิโอขึ้นมา ก็มาปักปันกันแล้วก็มาลงสัตยาบันเมื่อวันที่ห้า กรกฎาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดสิบสี่ ลงสัตยาบัน นู่นเอาตั้งแต่แม่น้ำโขงตั้งแต่หลวงพระบาง ลงไปจนถึง เขมรต่ำ แม่น้ำโขงทั้งแม่น้ำโขงเป็นของ เป็นเส้นเขตแบ่งแม่น้ำโขง ก็ดูความ ความสนุกของคนบางคน แม่น้ำโขงบางแห่งก็มาตัดให้ประเทศลาว ในภายหลัง หรืออย่างปากนกแก้วที่ ที่ จังหวัดตาก เราไม่อยากเชื่อในหูของเรานะ เราฟังจากปากพวกตชด กองกำกับที่จังหวัดตาก ไม่รู้เราคิดยังไงเราคิดความสนุกยังไงของเราเราไปวันนั้นเราไม่อยากเชื่อในหูของเรา ที่มันเป็นปากนกแก้วอยู่ทุกวันนี้ก็พวกผมนี่แหละแบกเสา เขตแดนมาปักเพราะพวกพ่อค้าไม้เขาอยากได้ไม้ตรงนี้ ผมก็เลยไปแบกเสามาให้ แบกเสาเขตเข้ามาตั้งข้างในให้เป็นปากนกแก้วเข้ามา มันเป็นปากนกแก้วเข้ามาแบบนี้เขาถอนเสาต้นนี้มาตั้งนี้ถอนเสาต้นนี้มาตั้งตรงนี้ตรงนี้ก็เลยเป็นอย่างนี้เขาก็เลยไปสัมปทานป่าไม้ตรงนั้น เราไม่อยากเชื่อในหูของเรา ในกองกำกับของตชดที่จังหวัดตากตรงที่ทางลงไปแม่สอด ไม่รู้เราคิดยังไงถึงเข้าไปวันนั้น ก็มี น้องเมียของอธิบดีกรมตำรวจคนหนึ่งเข้าไปด้วย แล้วก็มีทีมงานไปด้วยกันเลยแวะเข้าไปดู ในห้องยุทธการเขา เราขอดูห้องยุทธการไอ้ปากนกแก้วตรงนี้ก็ผมนี่แหละเป็นคนแบกเสามาเขาว่า เรานี่ไม่อยากเชื่อ ฉะนั้น ความโง่หรือความฉลาด บางทีมัน ใช้ความฉลาดเกินความจำเป็น อย่างเรื่องสัญญาโตกิโอ มันใช้ความฉลาดเกินความจำเป็น ในการปักปันปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ในด้านนู้น ส่วนทางเจดีย์สามองค์เขาปักปันกันเมื่อปี สองพันสี่ร้อย สามสิบ สามสิบห้า ปักปันตั้งแต่เจดีย์สามองค์ไปจนถึง คอรินพีค ที่แม่สอด ไปหยุดไว้ตรงนั้น สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เขาก็เลยพิมพ์แผนที่ขึ้นมา เรามีแผนที่แผ่นนี้ จากเจดีย์สามองค์ไปจนถึง แม่น้ำลวก แล้วปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เขาก็ปักปันตั้งแต่ เจดีย์สามองค์ลงไปจนถึงระนอง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาปักปันทางด้านนี้อีก ถึงได้มีป้ายที่ยอดห้วยน้ำขุ่น ฉะนั้น ความคิด ของคนอยู่ป่า ไอ้คนอยู่ป่าก็มาเล่าให้เราฟัง เราก็เลยมาเล่าต่อให้พวกคนอยู่ในเมืองฟัง มันผิดมันถูกก็ไปพิสูจน์กันเอง อย่างเจดีย์สามองค์มีตัวอย่างไปดู ไปพิสูจน์ดูไปถ่ายดูป้าย ป้ายเขาเขียนบอกไว้อย่างชัดเจนว่า เมื่อก่อนเขาเรียกเจหินสามกอง หลังจากนั้นมาแล้วพระศรีสุวรรณ พาประชาชนชาวสังขบุรี ต่อยอดมันขึ้นมา ก็เลยมาเรียกว่าเจดีย์สามองค์ในช่องหินสามกอง ไปดูป้ายที่เขาเขียนไว้ ไปถ่ายรูปมาดูที่พวกไอ้วิดีโอ มันจะได้ เห็นว่า เราพูด ตามคนในป่าเขาคุยกัน เราได้ยินคนในป่าเขาคุยกันให้เราฟัง แล้วก็ฟังแล้วก็มาพูดให้คนในเมืองฟัง คนในเมืองไปพิสูจน์เอา ว่ามันจริงมันเท็จแค่ไหน อย่างเรื่องสัญญาโตคิโอก็เหมือนกัน มันจริงมันเท็จ ที่เราพูด เพราะเราพูดจากคนในป่าเขาคุยกัน ฉะนั้นบริหารสมองพอสมควรแล้วพวกนักเรียนพวกอะไร เราจะอยู่ป่าอยู่เขาก็จริงอยู่ ใจของเรา ไม่มีอะไรที่จะมาปิดบัง ใจของแต่ละคน ถ้าเราตั้งใจที่จะศึกษาเล่าเรียน ไม่มีอะไรที่จะมาปิดบังจิตใจของเรา มีปิดบังจิตใจของเรามีแต่ ความโง่ มันจะมาปิดบังจิตใจของเรา ความขี้เกียจ ความไม่เอาใจใส่ ในหน้าที่ของตัวเอง ถ้าเรามีหน้าที่อะไรแล้วเราพยายามรักษาหน้าที่ของเรา อย่างไปดูอีกอันหนึ่ง อันนี้เห็นชัดๆเราไปปีเดียวกันนั้นเราเห็นเขาสร้าง สะพานข้ามแม่สอด เราเห็นแล้วเราเศร้าใจ เพราะอะไร เขาสร้างในคุ้งน้ำ แล้วไอ้ เชิงสะพาน เข้ามาในฝั่งไทยนี่ประมาณห้าร้อยเมตร จากริมน้ำเข้ามาในฝั่งไทยนะ ประมาณห้าร้อยเมตร สร้างเข้าไปในฝั่งพม่า ประมาณสัก เราดูแล้วไม่เกินห้าสิบเมตร ลองมาคิดดูว่าคุ้งน้ำ แล้ววันนี้มาพับสะพานดู ครึ่งกลาง ของสะพาน พอครึ่งกลางของสะพานแล้วบัดนี้มันก็เอาไมโครมาขุด ให้เป็นเกาะอยู่ตรงกลางแม่น้ำขึ้นมา นั่น เห็นไหมวิธีคิดของเขา แล้วบัดนี้เราเสียดินแดนไปไม่พูดว่าจะเป็นตารางนิ้วเลย เราเสียเป็นไร่เป็นกิโล เป็นตารางกิโลเมตร เห็นเห็นอยู่ คนทั้งอำเภอเขาก็เห็น แต่ไม่มีใครพูดว่าเราเสียดินแดนโดยที่ เราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ก็เลยกลายเป็นเกาะเขาเรียกเกาะอะไร เกาะค้าขายยาบ้า มีการค้าขายมีการทำอะไรต่ออะไรหลายอย่าง วันหนึ่งเราไปพูดกับ กรมน กรมนเขาบอกเราว่าไงเขาบอกว่าอาจารย์อย่าพูดเสียงดังมากเลย ปัญหาเยอะตรงนี้เขาว่า เราพูดอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ นี่บริหารสมองให้ฟังพากันเอาไปคิดดูพวกเรา รับพรกัน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตนินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนะระโสยะถามณีโชติ ระโสยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโย ทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสีริสา นิจังวุฒา จ ตารโอธรรมาวัฏันติ บาลัง อายัญจะโคราขินาดินา สังฆังมิสุปริทิตา ทีคารตังหิตายาสา โสยติธัมโมจายังนิทัสสิโต เอตานะปุชฌาจักตาอุลาลา บาลัญจาภิกขุนัมมนุปรินัง ตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัน ภวตุสัพพมังคารัง ตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวะตุสัพพมังคารัง พันตุสัพพเทวตา สัพพ นุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารัง พันตุสัพพเทวตา สัพพ ภาเวนะสดาโส ทิ ภาวันตุเต เอาอรหังสัมมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
พ้นออกจากปากมันแค่นี้ ไปไปทานอาหารกัน ทานอาหารกันเสร็จพระมีเวลาสักสิบโมงครึ่ง พระก็ขึ้นบนศาลาอีก ไปลงไปเลยเตรียม